มาถึงแล้วนะครับ วัดเขาอังคารครับ ขึ้นมาบนเขานะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นพระนอนนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนมัสการท่านก่อนนะครับ นี่ก็ทางเข้านะครับ ที่วัดเขาอังคารนะครับ มาเส้นทางนางรองเฉลิมพระเกียรตินะครับ เข้ามาบนเขาประมาณสักเก้ากิโลนะครับ เกือบสิบกิโลนะครับ อยู่บนเขาครับ มีพระนอนครับผม เดี๋ยวเข้าไปนมัสการท่านก่อนนะครับ มาเสร็จนะครับ ที่เราต้องเจอเป็นสถานที่แรกนะครับ ก็คือพระนอนนะครับ ขึ้นมาก็จะเจอเลยนะครับ ก็จะมีลานจอดรถอยู่ด้วยนะครับ ขึ้นมาเสร็จก็จะมาตรงนี้นะครับ เป็นอาคาร อันนี้เป็นพุทธสถานต่างๆนะครับ น่าจะเป็นสถาปัตยกรรมของเขมรนะครับ น่าจะเป็นของเขมร บริเวณรอบๆนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็บอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งประชาชนก็ให้ความเคารพนับถือนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้หากแต่งกายไม่สุภาพนะครับ มีผ้าถุงให้เปลี่ยนนะครับ แต่ถ้ามาวัดเราก็แต่งกายสุภาพอยู่แล้วนะครับ ปกติ ถ้าไม่มีทางวัดก็จะมีผ้าถุงให้เปลี่ยนนะครับ เพื่อความสุภาพเพื่อความสวยงามนะครับ จะมีประชาชนนะครับ พุทธศาสนิกชนก็มาทำบุญขอพรอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่มากับลูกชายครับ มานมัสการครับ
สวัสดีครับ
ไป ไปไหว้พระก่อน พ่อเกิดวันอังคาร สการพระนอนนะครับที่วัดเขาอังคารครับ ผมเกิดวันอังคารครับ ก็มีโอกาสได้มานมัสการท่านนะครับ ขอให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ กับพี่น้องนะครับ นี่เป็นพระประจำวันเกิดวันจันทร์นะวันอาทิตย์ นี่เป็นเกิดผมเองนะครับวันอังคารนะครับ วันพุธ กลางคืนนะครับ
อย่าพาอย่าพาเด็กอย่าพาเด็ก แต่ว่า
ต้นอะไรนี่โชค
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อุ้ย โชคโชคโชคมาดูมาดูมาดูกิ้งก่า
หลัง
กิ้งก่าดูกิ้งก่า
ไหน
นี่ไงนี่ไงนั่นน่ะ เขามาให้โชคเรานะเนี่ยเนี่ยนะเห็นไหม ไม่กลัวเลยอ่ะ
อ๋อกิ้งก่าอืม
อืม
เห็นมันไหมมันกินมันกิน
นี่มาให้เห็นเลยครับ เขามาให้โชคครับกิ้งก่าเก้าเก้าแล้วครับ <laughs> เจอกิ้งก่านี่เก้าเก้าเลยนะครับ โหวิ่งออกมาให้ชมบารมีเลยนะครับ ถือเป็นโชคดีของผมนะครับวันนี้ผมมาก็ มีสิ่งนี้ออกมาครับดูดีๆครับอะไรครับ ปกติเห็นแต่วิ่งหนีคนครับวันนี้วิ่งออกมาจับให้ดูเลยนะครับมายืนให้ผมดูเลยนะครับ โชคดีมากครับ นะครับวิ่งออกมาให้ผมดูเลยครับ ปกติเห็นแต่วิ่งหนีนะครับวันนี้ออกมาให้ชมเลยนะครับ นี่ครับใกล้ๆเองครับ นะครับ นี่ครับสิ่งที่ผมจะให้ดูนะครับนี่ครับ ตรงนี้เองนะครับ ใกล้ๆนะครับไม่เคยเจอครับแบบนี้ วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ โอ้โหวิ่งมาทางนี้ครับ ดูครับดูอย่าเข้าไปใกล้ลูกอย่าเข้าไปใกล้ นี่ครับสง่างามมากครับ จากฝั่งโน้นนะครับเมื่อกี้เนี่ยครับ มาโชว์ความงามให้ดูนะครับ จะต้อง ไม่ไกลนะครับกับที่ผมยืนอยู่นะครับ แค่นี้เองนะครับประมาณ ไม่ถึงวานะครับ ครับต้นไม้ต้นนี้นะครับ มีบรรยากาศตรงนี้ครับ กำลังขึ้นไปนะครับ โอ้อยู่ตรงนี้ครับสวยงามมาก กิ้งก่าครับกิ้งก่า กิ้งก่าก็เก้าเก้านะครับ ถ้าภาษาอีสานเป็นกระปอมกับกระปอมก็เก้าแปดนะครับ กิ้งก่าเก้าเก้ากระปอมเก้าแปดครับมีหนึ่งตัวครับ เก้าแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าครับหนึ่งเก้าแปดเต็มเต็มครับวันนี้ เดี๋ยวขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับบรรยากาศเป็นแบบนี้ครับอันนี้คือ ที่วัดเขาอังคารนะครับ ตรงนั้นคือพระนอนนะครับข้างล่างครับพระนอนองค์ใหญ่นะครับ จอดรถข้างล่างนะครับ นี่ก็เดินขึ้นมาข้างบนนะครับมีต้นคูนนะครับต้นไม้ประจำชาติไทยเรานะครับ สวยสดงดงามมากครับ ลักษณะเช่นนี้มันต้อง ต้องเป็น อ่า เรียกว่าอะไรครับสถาปัตยกรรมน่าจะเป็นของเขมรนะครับ
อืม
เข้าไปนมัสการด้านในนะครับไปชมด้านใน นี่นะครับบรรยากาศ พอเข้ามาถึงด้านในนะครับ ทางซ้ายนะครับ เป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ช่วยก้มกราบนะครับ เป็นภาพวาดนะครับจิตรกรรมฝาผนังครับผม สวยงามครับ เป็นเรื่องราว ก็จะมีของนะครับ อันนี้ เป็นด้านในนะครับ อยู่ในวัดเขาอังคารนะครับผมเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ก็จะเป็นมี ภาพวาดนะครับจิตรกรรมคล้ายๆกับจิตรกรรมฝาผนังนะครับ คงจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธกาลนะครับ สวยงามครับผม สวยงามครับ บรรยากาศนะครับ บนวัดเขาอังคารนะครับอยู่บนเขานะครับ โอ้ข้างล่างเป็น ทั้งบนฝั่งโน้นเป็นเขาอีกลูกนะครับผม สูงพอสมควรนะครับ นะครับ เป็นเขาทั้งลูกนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเขานะครับ ตรงนี้ก็สูงพอสมควรนะครับ ในบรรยากาศด้านในนะครับในวัด นี่นะครับสถาปัตย์นะครับน่าจะเป็นของเขมรนะครับ สวยงามครับงดงามวิจิตรนะครับ เมื่อกี้ที่ผมพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับดูสวยงามมากครับ อืม สวยงามมากครับ พาเข้าไปดูข้างในนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่คือข้างบนนะครับ ก็จะให้จุดธูปเทียนนะครับ พระคาถาบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระอาจารย์โตนะครับ อันนี้ปู่ทวดครับ โอ้ย มีอยู่ด้านหลังเลยนะครับ ตรงนี้โอ้โชคโชคมาดูไข่มันโชคนู่นโชค
นะ
นู่นไงซ้ายมือนะ
ไข่ไก่หรือไข่นก
ไข่นกยูงนี่แหละ เป็นภาพที่สวยงดงดงามเหมือนกันนะครับ นกยูงนะครับ นี้เป็น สัตว์เลี้ยงนะครับสวยงามครับดูตัวนี้นะครับ โอ้โหนะครับ
ตัวผู้
นกยูงรำแพนนะครับ นี่เป็นวัดเขาอังคารนะครับที่อยู่ใน บุรีรัมย์นะอำเภอพระเกียรตินะครับ สวยสุด ต้นไม้ก็เย็นร่มรื่นดีนะครับ พูดถึงความร่มรื่นในวัดนะครับ ทุกที่นะครับจะต้องมีสิ่งนี้ครับต้นโพนะครับ เพราะว่าต้นโพเนี่ยเปรียบเสมือน ต้นไม้ในตำนานนะครับของพระพุทธเจ้าแล้วนะครับ ซึ่งมีความร่มรื่นนะครับมีความร่มเย็น สงบนะครับแล้วก็มีเหมือนมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับพูดง่ายๆคู่กับชาวพุทธมาโดยตลอดนะครับ ต้นโพนะครับ ดูบรรยากาศครับผม มาเสร็จนะครับที่เราต้องเจอเป็นสถานที่แรกนะครับก็คือพระนอนนะครับ ขึ้นมาก็จะเจอเลยนะครับก็จะมีลานจอดรถอยู่ด้วยนะครับ ขึ้นมาเสร็จก็จะมาตรงนี้นะครับเป็นอาคาร อันนี้เป็น พุทธสถานต่างๆนะครับน่าจะเป็น สถาปัตยกรรมของเขมรนะครับน่าจะเป็น ของเขมร บริเวณรอบๆนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับก็บอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งประชาชนก็ให้ความเคารพนับถือนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้หากแต่งกายไม่สุภาพนะครับ มีผ้าถุงให้เปลี่ยนนะครับ แต่ถ้ามาวัดเราก็แต่งกายสุภาพอยู่แล้วนะครับ ปกติ ถ้าไม่มีทางวัดก็จะมีผ้าถุงให้เปลี่ยนนะครับ เพื่อความสุภาพเพื่อความสวยงามนะครับ ก็มีประชาชนนะครับ พุทธศาสนิกชนก็มา ทำบุญขอพรอยู่เรื่อยๆนะครับ